สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิลุบลลำเพลิน Official ค่ะ มือนี้เอาอยู่ที่บรรยากาศด้านหลัง เบื้องหลังค่ะ การถ่าย MV เพลงมาดไม่สาวหน่อยเพชรบานแพงเป็นในความรู้สึกเก้เก้มิวน้ำเพชรสตูดิโอ
วันนี้เหมือนอยู่ในดงแบบ
ดงอะไรเจ้
ดงยูทูบเบอร์
<laughs>
ทุกคนถือโทรศัพท์
ยกเว้นเจ้า
ยกเว้นยกเว้นฉันจริงๆฉันเอาฉันตกใจเลย
แม่หนูไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ได้นี่กล้องสดได้นี่แม่
เพราะเป็นยังผู้หายอยู่แล้ว
<laughs> กูเตรียม
พี่น้องเอ้ยผู้หายก็ทับใจผู้หายก็รับได้
เออ ผู้ให้ก็ขายออกอยู่เด้อเฮ้ยบ่คือ
โอ๊ยฉันลืมด่านักฝ่าย
แม่นยังอีก
เรื่องกันที่ว่ากวน แม่แม่เนี่ยเด็ดแม่ทาโทรมาเลย พี่น้องเอ้ยเรื่องสุดข่อยเครียดยังบ่เศร้ามันนอนหลับ มันบ่สำบาย
เอา บัดนี้อึดผู้ทายทายหอดตากล้องบัดนี้
ยังว่าอีหลีในไทยหัวตา
เอา ใหญ่โรงเรียนข่อยได้อแหละ
นี่
พี่น้องกันเบิด
เสียงสองเสียงสองเสียงสองเสียงสาม
เสียงหาบ
เสียงสี่งานว่าบ่มีเสียงเลย
มองหันเสียงไงอะไร
เอออยู่ในดง
ผู้ไทยเอ็มวีที่นี่
ผู้ใดมีค่ะ
โดย
ผู้ไทยเอ็มวี
ดงยูทูบเบอร์ค่ะพี่น้อง
นี่แต่ก่อนแกเคยทักมาบอกยายเบอร์ไปเป็นนางเอก MV นะแต่คือปฏิเสธไปช่วงนั้นเราโฟกัส
เราโฟกัสเรื่อง
โฟกัสการซ้อมอยู่
เรื่องความรักมากกว่า
โอ้
อ่าเรื่องงาน
เรื่องเนาะ
ช่วงนั้น
เรื่องความรักก็ไม่ค่อยโฟกัสค่ะ
ช่วงนั้นผมยาวก็บอกมาเถอะ
เพราะว่าไม่ค่อยมีใครรัก
พี่เวอร์
จ้า
ช่วงนั้นผมยาวก็บอกมาเถอะ
ไว้
ใช่ใช่ช่วงนั้นผมยาว
ก็เขาจะให้เป็นนางเอกไงก็เพราะผมยาวไง
ยาวกว่านี้นิ้วก้อยหนึ่งนี่แหละ
เนี่ย พี่น้ำเพชร
สวัสดีค่ะช่องอ่างเปาค่ะ ช่องอ่างเปา
พี่น้ำเพชรถึงกับโวยว่าแบบ
ถือถือกองเขาถือกองเขาสองมือกันนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
คุณน้ำหาบ้านมึงน่ะจนว่าแบบว่า
เวอร์ ถือกองเขาสองมือกันนะ
อันพี่น้องไม่ค่อยขับรถน้ำหาบ้านมันอยู่
<laughs>
ป้ายทะเบียนรถ อีหน่อยๆนี่เออขอดูป้ายทะเบียนรถขับหาจ้า เห็น
หาบ่ได้ไปแล้วจีระเด็ดอัพติ
ทีละสี่หาโมงตื่นมา ยายเจ้าได้สูตรไปข่อยเปลี่ยนไว้อยู่ห้องข่อยรับ ว่าเมื่อย
แน่ยังว่า
ได้ที่แม่กูใส่นะ
เนี่ย
เออ
มันก็พี่หนามา
มีสิย่างสินจอบเนาะ
กูยังบ่เชื่อม
ย่างบ่เทียม
ไหนอันนี้คือจอมอนิเตอร์
นี่
อ๋อจอมอนิเตอร์พี่น้อง
ความกันใช่ไหม
โอ้ยคือจังป่าลูกคอกเนาะแขกเอ๊ะเลยอยู่ไม่แต่ยูทูบอ่ะ
ตากล่องค่ะ
เออลองมาซะแล้วดงยูทูบเบอร์เนาะ
วินบ่วิน
คือจังบ่มุเจ้าอ่ะ จัก จักผู้ใดสิเว้าน้ำผู้ใดระบาดเนี่ยเอามีแต่กล้อง
ครับตอนนี้เกิดยังเขิน
คอยตกใจ
เป็นยัง
คอยว่าเคยเห็นหลายพันนี้
<laughs>
ทุกคนเก้าสิบเก้าคนมีโทรศัพท์ค่อยเนี่ยถ้าร้อยคนน่ะค่อยเป็นคนเดียวที่ไม่มีโทรศัพท์
ตอนนี้ทำไข่ก่อน
คอยบ่รู้
อีหลีเสียงกันแบบวู้
อันนี้กล้องยัง
ยูทูบเบอร์จ้า
ฝากฝากช่องฮอตดีลำเพื่อน Official นี่นะครับเด้อฝากช่องฮอตดีลำเพื่อน Official
จ้าพี่จ้า ฝากอันพี่น้องช่องอันไอฮอตดีน้ำเด้อจ้าฝากฝ่ายนิรุบลลำเพิ่น Official น้ำเด้อจ้าได้ยินบ่เนาะจ้าอันมันเสียงกันนะจักหน่อยเด้อทำใจ โอ้กูปวดหัวแทนมันยังมิวเอายาดมปะยาย
บ่เป็นหยังดอก
กูบ่ไหวแล้ว บ่ทันแล้วที่อู้พี่น้องโจมอนิเตอร์ เห็นหุ่งก็บ้าไปแล้ว เอากะ อู้มีวัดเสียงพี่น้อง เอาแม่มันได้จำนี่ เบบีอยู่กับผู้ใดเบบีอ่ะ
ฝากเลี้ยง
เอาเลยพระพี่เลี้ยงบอก
ฝากพี่เลี้ยงตอนนี้
อ๋อ MV เฮานะอุ้ยแบกเก่าเป็นรถเนาะรถหกล้อนะพี่
เอาทุกคนทุกคนฝากแน่ฝากวันที่สิบเจ็ดนั่นเด้อ
โว้
เจ็ดเก้าโมงเช้า
จ้า
นะครับปล่อยเพลงมหากรรมลำเพลิน
จ้า
เวลาเก้าโมงเช้า
จ้า
วันที่สิบแปดบัตรห้าสิบเก้าบาทหมอลำสามคณะ
จ้า
เพราะว่าจะเป็นคณะหมอลำพ่อ
จ้า
แม่วลาลุงลำเพลิน
จ้า
หอดอดอ
จ้า
พ่อ
เอียงอีก
เพชรบึงกุย
เออ
บัตรละห้าสิบเก้าบาท
จ้า
พี่น้องทุกช่องซื้อบัตรจองตั๋วครับห้าสิบเก้าบาทเอาแม่ทุกบาทกับบ้านนมูจิ
<laughs> เหมาสองงานเหมาสองงาน
แล้ววันที่สิบเก้าปล่อยเพลงสู้เก้า
จ้า
นี่เวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
จ้า
แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่วันเสาร์เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้า
ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ว
ค่ะ
เก้าบาทสั่งเหมาราคาร้อยแปดสิบแปดบาท แล้วก็ทุกคนเตรียมม้วนในเพลงมหกรรมลำเพลินม้วนๆน้ำกัน
เดี๋ยว สงสารอันสงสารเจ้าของน้ำเพชรสตูดิโอให้ จะว่ามันนั่งอยู่ในดงอีหยังนี่ไหม
หลายหลาย บอลมันเป็นการรวมพลังไหม
<laughs> บอกเคยเห็นอยู่เซก็ได้เห็นอยู่นี่แหละของนิลุบลค่ะ สองร้อย
แสดงว่าเรียกเชี่ยวกันเลยได้
ฮะ โอ้มาให้หลาย
สิบหกพี่น้องอย่าลืมวันที่สิบหกเป็นยังเกี่ยวยังกัน
กดเปิดด้วยนะคะพี่โจ
คนละเรื่องเลยว่ะโอ้ยนะคือ
นั่นแหละค่ะตรงนี้แหละค่ะฝั่งนี้ค่ะ
พูดมันธรรมดาจะมีพวกใครเฮ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้เรียกกันเลยสาม
เลี้ยงแค่ข่อยบ่ได้แค่จะได้
ช่องน้ำเพชร
ไม่ยังบ่
หมู่ข่อยข่อยแค่ไปเบิด
เออ
ข่อยสิได้หลายก็หมู่ว่า
เออ
จะบอกกับไผแน่
อยู่ในดวงยูทูบเบอร์เนาะ มองกล้องไหนคะกล้องไหนคะกล้องไหนคะ
รู้สึกว่าเป็นเหมือนดารา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิไล่ไปตอนนี้ช่องฮอตดีคนเมืองเท่าไหร่คนเมืองแปดสิบกว่าครับแปดสิบวัดคนเมืองเท่าไหร่
มาเห็นเคียง
เจ้าใหญ่คลิปอ่างเปาเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
<laughs> พี่น้องจังสิเบิ่งจ้องใด
ชั่วโมงคนเมืองอยู่คน เอาไล่ไปเดี๋ยวพ่อเบียง
อันนี้คลิปค่ะคลิปค่ะคลิปค่ะ
เออก็คลิปสิบคนแล้วเริ่มแล้วคลิปสู้ดิ
<laughs> พี่น้องจังสิเบิ่งซองใดใหญ่กันไป
พอไปพอไป
พี่ขอขอพื้นที่ให้
พี่
ผมไม่ได้ทายจ้า
มากำลำเยอะฮะ
จักสิเบิ่งกล้องใดพี่น้องเอ้ยมีแต่ยูทูบเบอร์แตกตืดเตือด
แลกก็แลกขายก็ขายเด้อ
ไม่ใช่น้ำเพชรวะโอ้กูจักสิแล้วเบิ่งกล้องใดกูงงกูบ่เคยเห็นหลายปานนี้ นี่พระเอกวรชัยของเรา
แม่เฮ็ด
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว
นี่อันนี้คือจอมอนิเตอร์ค่ะพี่น้องเข้ามาเบื้องเบื้องหลังกันอยู่จอนี่นะคะ
ทุกคนต้องลอง
นี่เข้ามาจอบทัไทยอยู่จอนี่
ของสาวหน่อยเป็นแพงครับ
โทษครับ
เดี๋ยวสิถามเป็นส่วนตัว
อาร์ตพ่อข่อยแม่มักเขียวอุ่มหลุมแท้
แค่แต่ลงเฟซซื้อได้ของข่อยแค่หมูข่อยมีอะไรข่อยแค่เบอร์ทุกคนสิได้
เออ
แค่ละร้อย
เอาจากสุขุมนี่อยู่เป็นไว้เนาะ
เอา
หลักลองก็
มามาไอ้มา
มีดนตรีก็ก็ก็มีส่วนหมอลำก็ก็ก็มี
ส่วนหมอลำก็ก็แห่งลาย
ก็มี
โอ้ยกะทิแดงไปบ่ส่วนส่วนสมอนสมอน
เกือบเกือบเกือบ เกือบคือบ่แรง
แก้มคือบ่แดง
ออกตู้เย็นน้ำเทียม
โอ้ยหามือตาแดงกวนไฟตารถมึงจะนึงก็คือแม่งตาไฟนี่
ตาแดงว่ามันแพ้กุ้ง
ตากัดไฟตารถ
คือนกชนิดหนึ่งนี่นั่น
นกอย่าง
กับปูดน้ำตาแดง
ครับเอาเต้นได้ดอกละบัดนี้แม่คอยสวัสดีคุณแม่สุภาพค่ะอีแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยมีแต่ผู้เป็นสวยๆเห็ดหนาเห็ดตา
อีแม่
สบายนะครับท้องฟ้า
อีแม่ก็ว่า สวัสดีพี่น้องช่องคุณแม่สุภาพน้ำมงสาค่ะพี่น้องอ่าอีแม่ก็เฮ็ดชีพ
ชีพได้โม
พ่อแหลมเป็นจังไดค่ะพ่อแหลม ออกอันได้คลิปนึงแล้วบ่ค่ะพ่อ
ไล่แม่ไล่ตาแม่
รถ
หลายหายหลายขาดกระวิน แน่ปันไฟก็บ่วินคือแหงนมันสิ
เออ
มันก็บ่หลายปานนี้นี่
เออ
ไฟแหม่ ไม่เป็นแต่วิน
เออ
มันคนละมันคนละแนม
แม่นบ่
คนละแนมมัก นี่ก็มัก
อันนี้วิ่งคนบ่พ่อ อันนี้ก็มักอยู่พ่อนะน้อยๆยังสิมักอยู่บ่พ่อ
น้อยเนี่ยน้อย
เออเออเออมันบ่เคยยอมจะเกียได้เลี้ยงนี่ มันเถียงใจขาด
ในหัวใจเท่ากับข้าว
เออ
ในหัวใจซ้ำบักเผาพ่อใหญ่ก็บักเผาบ่ได้บ่
เอามึงตัวซ้ำนี่นึงใจมึงตัวบักพร้าวมึงกับปอดบวมเลยได้เพื่อน
เอาหัวใจไปไว้ใส่ใหญ่กว่าบอก
เออ
หนูก็ย้ายจากหัวใจในในตัวหนูไปไว้กับพ่อฝากไว้กับ
เอ้ยลูกสาวหยอดพอ
จะอ่อนแก อ่อนซ้อนแท้
เฮ้ย
เอามาทายอีกนะปัง
มันหน่อยโพด
เอามาทายอีกนะปัง
พ่อบอกว่ามาไทยเนี่ย
นี่เข้าบ้าน ถ้าสาวหน่อยไทยรอ
ต้องถอยรอรถเด้
ไทยก่อน
แม่
ทายรอ
ไอ้ว่า
นั่นนี่
จังว่าจังจะว่าดอกยางกันยังเงินสี่ก็ดอกเจเดอยู่เนาะไม่พ่อไม่แหม่
แล้วก็ผ่านไป
ก็ก็เฮ็ดหน้าปกแน่
อันนี้
ไม่ไม่บ่ไม่ดอกยางยังฟูนสังหลังอยู่เนาะรถไหม หอมขี้เกียจทวนทวนๆอยู่
หอมนี่ดินี่
อืม
เอามาแต่เหิงนี่ใครเอามา
มันคือหมาแท้หอมหล่อรถ
เนี่ย
ใครเอา
ดมหล่อรถ
ไอ้ไอ้หอมเนี่ยดมเนี่ย
ใจบ่
ใครเอามาแต่เหิง
ปวด
เอา
เอาเพิ่นเอามา
เงียว
ไปเอาไปเอาไป
มื้อนี้
นี่
จ้าเพิ่นเอามามื้อนี้
ปวดเงียว
เอามาส่งบ่
จ้าเพิ่นหอมหอมแต่เอามาส่งมื้อเช้านี่
ได้กินยางหลับปวดเงียว
โอ้ย
เว้ย
ไอ้งาเขาเพื่อน
บ่เป็นนกยูงดิบ้าเนาะ
นกยุงลำแพนมันยกขาเดียวเต เริ่มแล้วพี่น้อง นี
ป้าป้าป้าไปเบิ้ง
่
ป้าขาเพิ่นงามอีหลีด้วยนี่
โอ้นี่จอมอนิเตอร์พี่น้อง โก้ปันหันไอ้หนู
เอาหนูคือตัวหน่อยตัวใหญ่แท้ ฮะ
ฮะ
หนูคือตัวน้อยตัวใหญ่แท้
พ่อใหญ่บันไดได้ละหกสิบโลหนึ่งใส่
ตามกันเลย
นี่ใจอีแม่
คือบ่เห็นหุง
จ้ามันนั่นอีแม่มันนั่งมองหนูนี่
ไม่ได้บ่เห็นหุงดอก
แม่ภาพงามงาม
บ่เห็นหุง
มันสิมืดมืดแน่จักหน่อย
ใส่แว่นก่อนเอา
นี่ภาพจริงอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ขอโทษ
ไปชาร์จแบตก่อน ฝากดูหน่อยนะ
ได้ค่ะพ่อ เนี่ย
นี่ครับเหลือทีมนักแสดงนี่ครับพี่น้อง ทีมนักแสดงเกิดมาน้ำกันครับ เออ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 
เนี่ยหมุน
หมอลำตั้งใจให้เหมือนทั้งฟ้าเนี่ยเนาะเออเออเออ สุดยอดครับเสียงเสียงมันมาจากอาจารย์ใจครับ
เนี่ยมีว่าเป็น
เป็นแฮปปี้คันได้มวนน้ำเขาก่อนผู้เดียวก็เอาบัตรเหมาคืนนี้ ต้องมีสาวน้อยเต็มร้อยงานบุญงานบวช
เฮ้ย
มากำความม่วนความจวดส่งเข้าประกวด
เนี่ย หัวหน้าคอยหาวก็มึง
ไปไป น้ำเพชร น้ำเพชรเจ้าไปใช้เวทีไข่แล้วบ่เขาเรียกว่าน้ำเพชร
เฮ้ย
เอาเด้งเด้งเด้ง เหนียวเหนียวเหนียว ตึมหลายๆงานในสาวน้อยที่ไปยืนคอยอยู่หน้ารถแห่กบวงจรคักแน่นักร้องสู่ห้องมวนแห่
ไปดูหน้าจอมอนิเตอร์
ไปส่องแจ้งมามวนน้ำกันไปส่องแจ้งเฮามามวนน้ำกันสาวน้อยกำลังมันเสิร์ฟกันให้เต็มที่เติมกัน ให้เต็มที่
โอ้ยมองนี่แม่มาหวานกักแต่ เนี่ยอาจารย์ใจเป้าแซกมันมา ก่อนเกี่ยวกันไอ้กับน้อง
โทรแล้วแล้วเอาโทรแล้ว
เราไปดู มอนิเตอร์ช่วงท้ายๆกันนะคะ ว่าในมุมกล้องออกมาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โห จบไปแล้วนะคะสำหรับ MV เพลงมหกรรมลำเพลินนะคะ สำหรับ take แรกผ่านไปนะคะ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะฝากติดตามรับชมผลงานเพลง มหกรรมลำเพลินไว้น้ำในก็แล้วกันฤดูกาลหน้าพบพอกันอย่างแน่นอนสำหรับหน้าเวทีและก็รถแห่ลำเพลินเตยเสด็จนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะไปแล้ว